เจ้าพุทธเที่ยวทางเวิงสงทิ้งบางใหญ่หอดผมจิกยังสิได้สวยหลังหอดผมห้างยังสิได้สวยหน้าหอดผมหว่ายังสิได้อาบกินอย่ามั่วเมาเหล่นผู้พาล่ามกลางป่าอย่ามั่วปุ่มบักหว่ามันสิสาคำทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมปริยัติมุนีอดีตเจ้าอาวาสพระธาตุพนมให้ไว้แก่พระลูกพระหลาน เจริญพร มาเสมอก็ได้ออกอากาศเสมอเลย จ้าจ้าจ้า
ความถนน
เจริญสุขเจริญพร หลายสิบปีอาตมาเอาหน่อไม้หน่อไม้ อ่า
ไปบ้าน
เออไม่บอก หน่อไม้ลืมแล้ว เป็นได้ตลอด ตลอดปีเอามาปลูกไว้ เอามาปลูกไว้หลายกอส่วนกอนี่ นับมือไปออกดอกออกผลออกหมากออกหนอให้ ได้อยู่ได้กินมื้อนี้ก็ได้ได้เก็บมา ให้ญาติโยมมันไปตัดมา มือต่อไปก็สิแกงใส่หม้อใหญ่ๆอร่อยอร่อยจะจะมาโชว์อีกรอบหนึ่งเด้ออย่าเดินป้อน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อ้าวลองหัวหน้าพร้อมกันยะถา ลองหัวหน้าสองลูกยะถาเฮาคือสัพพี
อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายะโคโนตระอาจาริโยปปาราชมาตาปิตาจายะตปะปิยะมามังสุริโยจันติมาราชาพุทธวัตนาราปิจาพระมมาลาชัยทาจัตุโลกปาราชเทวตายโมมิตามาโนสัจจมันชตาเวริกาปิจัสสะเพสตาสุขิโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขัญจติเวทังเตตุกิปังปะเวทะโวมาตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุติเสนะจติปะหังสุรเทเทวตนุปาทานาเชตานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานาโตมัมมังนาสันตุสัพพทาเยวายสัจโต โอจุจิตังสติปัญญาสันเดโกวิริยังหินามาลาลาพันตุโนกาสังกตุจาวิริเยสุเมพุทธาธิปวารโร นาโทวารโรตโมนาโทปัจเจกพุทโธ จะสังโฆนาทุตตโรปะมังเตโสตมะวาเวนะปะโรกสังละพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะอโรกสังละพันตุมาอายุโตปะโตเทโรวันนะโตปฏิภาณโทสุภาสทาตาเมธาเวสุขังโสตติทาจติอายุทัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโทเทพายุยาสวะโหติยาทยาทุปปัสสติ เอ ปฏิสังขโยนิโสปิตปะตังปฏิเสวามิ เทวะทวายนามาทายนามันตนายนาวิโภสนายา ยาวะเทวะอิมัสสกายสติยายาปนายะวิเหสุปรติยาพรหมจริยานุภายา เอ ติปุราณจะเวทนังปฏิหังคาเมนวัจเวทนังนะอุปาเทสา มิ ยาตระจะเมภเวชติอนวัจตาสัพพะสุวิหารโรจา เต พระสงฆ์นั่งก่อนสามเณรยื่นก่อนโยมมาบานิสิริกาวเก้าอี้ เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายวันนี้วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันพิเศษอย่างยิ่งศรัทธาญาติโยมมาทำบุญถวายภัตตาหารเช้าทุกเช้า เช้านี้เป็นกรณีพิเศษขอให้มีโอกาสทุกท่านทุกคนเจริญพร
โอ้มีแต่แนวแซ่บๆเบิ่งแนวพุ่นน่ะอ๋อถูก มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อเบิ่งแนวพุ่นน่ะมีแต่แนวแซ่บๆเบิ่งแนวพุ่นน่ะโอ้ยเยตุ้ยกันนึม เลย เออ โอ้ พูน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 มีแต่แนวคักๆโอ้ยมาเด้อครับเด้อกินข้าวครับ